สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นานาสิพามากินแกงหน่อไม้สดร้อนๆกับส้มตำจ้ะ ฝูงบินต่ำหลายคักพี่น้อง ไปกินทางใดก็มีแต่ฝูงบินต่ำ จักสิเฮ็ดจั่งใด สงสัยจะได้ซื้อแนวติดฝูงบินต่ำเนาะ เอามาไว้ติด มาจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ แกงหน่อไม้ ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะเด้อ มันคำใหญ่ <laughs> อื้อหือ มีฝูงบินต่ำกับแกงหน่อไม้แล้วก็ส้มตำนี่เข้ากันคัก พี่น้องก็สิว่าให้ เดี๋ยวมารยาทคัก แกงหน่อไม้ฮ้อนจ้ะ แซ่บ ฮ้อนจ้ะมื้อนี้ แดดคัก เฮ็ดงานกลับมากะคือเก่าจ้ะ ฟ้าวมาเฮ็ดกิน ลูกโดด อื้อหือ โอ้ย ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ สงสัยวันหน้าเราต้องไปซื้อที่ติดกับดักฝูงบินต่ำมา กินอย่างเดียว บ่ว่าเลย <laughs> ฮ้อน น้ำตาแตกเลยเป็นไง บ่ได้เป่าอ่ะ ร้อนมาก แล้วก็อร่อยมาก แซ่บ เอามือหยุมมันบ่สะใจ ใส่ซ้อนมันเลย คำใหญ่ๆ โลด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอามาคำใหญ่ๆ เลย อร่อย ใกล้แล้ว เผ็ด เหงื่อออกแล้วพี่น้อง อีกคำหนึ่ง เผ็ด มันก็แซ่บค่ะ ซังแต่ฝูงบินต่ำนี่แหละ กินข้าวบ่แซ่บเลย <laughs> มากินนำตลอดเลย ซุมื้อ ผักก็บ่เบิดจ้ะ ซดน้ำแกงหน่อไม้ เบิดกับส้มตำ อิ่มมากจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นสีแดดๆ แหน่ แต่ว่ายามมื้อเช้าก็ครึ้มอยู่จ้ะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็บ่ตกเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะค่ะเนาะ เป็นโควิดที่ร้ายแรงอยู่พอประมาณเลยแหละจ้ะ เพราะว่ามันติดกันง่ายพร้อมช่วงนี้ แล้วก็เวลาสิไปไสมาไสพี่น้อง เฮาก็ใส่หน้ากากแหน่เด้อจ้ะ ใส่แมสใส่หยังปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยจ้ะ ล้างเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือทำความสะอาด เวลาเฮาไปข้างนอกกะล้างทำความสะอาดมือ เอาเจลแอลกอฮอล์พกติดตัวไปนำนะจ้ะ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะ กับคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ ว่ามันก็บอกบ่ถึงเนาะจ้ะว่ามันสิมานำหยังแหน่ อาจสิมานำกับข้าวแหน่ นำหลายๆ อย่างที่เฮาถือเฮาบ่รู้อะเนาะ เฮามองบ่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะค่ะเนาะ ว่าเชื้อโรคมันจะแฝงมากับหยังแหน่ แต่เฮาก็ป้องกันเจ้าของเอา ป้องกันตัวเองเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ นานาก็อิ่มค่ะ อิ่มคัก ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทางช่องนานา ชาแนลแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นานาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะจ้ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ